สไตล์ไม่ใช่สไตล์ใคร ถ้าแนะนำถ้าทนดูไม่ได้ก็แนะนำให้คนดูไปขี้ไปหยอกเอ้ยมาเอ้ย 1,000 บาทโอ้โห เชี่ยเปิด โอเคครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยเนาะมา วันนี้เราอยู่กับหน้าเกมอะไรอ่ะเจสสเปโร่หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่จนสลัดนะพี่นะจากค่าย PG นะพี่เนาะ อะไรอ่ะค่าหัวของกัปตันเยโด มันแพงว่ะเฮ้ย 30,000x หรือว่า 300,000x x 3ตัวหรือเปล่าหยอกนะพี่นะโอ้โหไอใจก็ไปจะไปแต่ x 3ตัวบ้าหรือเปล่ามาวันนี้ผมก็มีทุนอยู่ประมาณ500กว่าบาทนะผู้ชมนะมา ขอเปิดหัวไปที่ bet อะไรดีทุน500บาทขอเปิดไป bet 5แล้วกันพี่เอ้ยไม่พูดเยอะแล้วเจ็บคอดีกว่านะ มา ยืนยันไปเลย สำหรับใครที่ว่าสนใจอะไรตามเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะพี่นะ ว่ะ เป็นไรก็ว่านะศาสตร์ โอเคพูดเยอะมาดูเชิงก่อน10หมุนสไตล์ผมนะอันนี้สไตล์ผมไม่ใช่สไตล์ใครถ้าแนะนำถ้าทนดูไม่ได้ก็แนะนำให้คนดูไปขี้ไปหยอกเอ้ยมาเอ้ย 1,000 บาทโอ้โห เชี่ยเปิดหัวมาหวานเจี๊ยบเลยพี่เอ้ยสำหรับโจรสลัดนี่ไงหัวล้อไปหนึ่งทีแล้วก็บังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ทำทรงเหมือนเจสเปโร่แต่ได้แค่ก๊อปปี้อันนี้ก็ไม่เอาว่าเขาอีกแล้วเขาจ่ายเราไหมเนี่ยโอ้โหเฮ้ย โอ้ดูเชิงยิงปะเนี่ยโอ้โหเปิดมา 2,000 กว่าบาทแล้วพี่เอ้ยโอ้โหสำหรับแจ็คสเปโร่ไม่ใช่โจรสลัดจากค่าย PG นะพี่นะนี่ไงนักล่าค่าหัวนักล่าค่าหัวพี่เอ้ยจากค่าย PG นะพี่นะโอ้โห ไหลดีแถวว่าด็อกเตอร์ไหลดีโคตรไหลดีจังวะท่านผู้ชมเอ๋ย เฮ้ยกำไร 2,000 บาทแล้วนะตอนนี้นะพี่นะโอ้โหเปิดหัวมาไม่ถึงวิ ทำไมไหลดีจังวะท่านผู้ชมเอ๋ยโอ้โหวายลงอีกแล้วยังไง750 บาทเอ้ย โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตเท่าไหร่วะเนี่ย ปั๊บเข้าให้นี่ไงโอ้โห151 บาทเชี่ยเอ้ย ไหลกันไปเลยกันไปต่อยาวเลยดีกว่าพูดเยอะแล้วเจ็บคอนะพี่นะ โอ้โหเดี๋ยวได้ 5,000 ปุ๊บผมหนีปั๊บอะแค่นั้นแหละ5,000 ปุ๊บหนีปั๊บไม่พูดเยอะเจ็บคอ ไหลดีเอ้ย scatter 3ตัวฟรีเข้านะพี่นะนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหสวยสวย นี่ไงหัวเราะไปหนึ่งทีแล้วก็ฟันโอ้โหฟันทองนี่เห็นไหมเห็นฟันทองไหม ทุกคนเห็นฟันทองไหมอุ้ยเงินรางวัลอะไรอะ ชนะอะไรหมุนฟรีไปเลยถ้าหมุนไม่พูดเยอะจะพอมาหมุนฟรีดีกว่าโอ้โห บังคับโคตรแรงทำทรงแบบว่า ยังไงวะนี่ไงดูสมบัติโอ้โหไหลไปไปยาสำหรับเกมนี่คือแบบว่ากราฟิกก็สวยอยู่นะพี่เนาะ ก็ลองเปิดใจมาตามได้แบบว่ากราฟิกอะไรก็สวยเปียบเลยนะพี่นะ บึ้มบั้มฉ่ำบะเลยไงประเด็นนะคือแบบว่าฉ่ำบะฉ่ำเบะเลย อย่าไปอย่าไปยังไงคูณ15มาโอ้โห120 บาทสวยอยู่เฮ้ย300 บาทโอ้โห หนีดีไหมท่านผู้ชมเอ๋ย เฮ้ยรอสัก6,000เราค่อยหนีกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ เรามีแผนการแล้ว6,000ปุ๊บเราหนีปั๊บเลยโอ้โหฟรีเกมเข้าแบบนี้จ่ายดีแบบนี้ดูทรงซื้อน่าจะจ่ายดีกว่านี้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวลองไปซื้อดูดีกว่าไหมท่านผู้ชมเอ๋ย แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ได้6,000ไม่ไหร่ผมหนีไม่น้ำอ่ะเออมา ยาวไปยาวไปโอ้โหไหลไปน้ำแล้วไม่เป็นไรไหลไปน้ำไปทีไปรอบไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าทุน500กำไร5,000พี่เอ๋ยโอ้โห ยังไงคูณ9มาอีกโอ้โห90 บาทสวยคูณ15ไปอีกนี่ไงยาวไปยาวไปนี่ไง ไหลกันไปเลยไปสำหรับเกมนะพี่นะแจ็คสเปโร่อุ้ยไม่ใช่พูดผิดตลอดเลยจนสลัดนะพี่นะจากค่าย PG นะพี่นะก็ลองเปิดใจมาตามกันได้พี่นะผมจะแปะลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะ bet 5ไหลแตกแตกกระจายไหลเด็กแตกกระจายเลยบอกแค่นี้ เออ โอ้โหยาวไปยาวไปยาวไปนะพี่นะ โอ้โหยังไงมี wallet ก็สามารถไปตามกันได้นะพี่เนาะมี wallet ก็สามารถไปเล่นกันไปตามได้หนึ่งปั๊บเขาให้1,500ว่าไง สัวข่าวดีกว่า300 บาทเอ้ยไม่ได้หมายถึงอะไรนะจ๊ะเงินรับรางวัลเลยไม่พูดเยอะเจ็บคอ โอ้โหจะถึง6,000ไหมเนี่ยเฮ้ย ไม่ถึงไม่เป็นไรนะพี่นะไม่ถึงไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะหนีแล้วพี่ รู้สึกว่ากำไรเป็นกอบเป็นกำแล้วตอนนี้โอ้โห สำหรับเกมอะไรอะแจ็คสเปโร่จากโอ้ยนี่ไง6,000ชัวร์กูหนีโอเคผมขอหนีไปถอนก่อนแล้วกันพี่แน่สำหรับใครที่ว่าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมก็โอเคผมก็ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะผมนะ bye bye จุ๊กกู
I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shawty hop up in the whip, but I ain't never seen her. Shawty love the way I whip it in a two-seater.